สวัสดีครับ ผมชื่อตาเอื้อง อายุ หกสิบสอง ปี ใครๆแถวนี้ก็เรียกผมว่าลุงเอื้องทั้งนั้น ผมอยู่กับหลาน หลานสาวที่ชื่อขิม ขิมเนี่ยเป็นหลานสาวของน้องสาวผมแท้ๆเลยนะครับ ซึ่งว่าน้องสาวของผมนั้นไปแต่งงานกับ ชาวต่างชาติ พอไปแต่งงานแล้วก็ไปสร้างรกรากอยู่ที่ต่างประเทศ เพราะว่าได้เป็น citizen ได้เป็น citizen ก็คือเป็นพลเมืองของเขานั่นเอง citizen นี่เป็นภาษาบ้านนอกที่ผมเรียกกัน แต่ภาษาที่ถูกต้องคือ citizen นะครับผม ภาษาบ้านนอกอย่างผมเนี่ยเขาก็เรียกว่า citizen citizen ก็เพราะว่าได้ไปตั้งรกรากอยู่ที่นั่นได้เป็นพลเมืองของเขาที่นั่นนั่นเอง ผมเลยเก็บนางขิมเนี่ยมาเลี้ยงไว้ตั้งแต่เด็กๆ เป็นหลานสาวคนเดียวของผมนี่แหละครับ ซึ่งตอนนี้ก็โตเป็นสาวแล้ว ขิมไม่ได้มีความสามารถอะไรติดตัวนัก เรียนคณิตศาสตร์ก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่อง เรียนภาษาไทยก็พองูปะปา พอจบชั้นการศึกษาระดับม.ต้นก็คือม.สาม ผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ขิม ลุงจะสอนวิชาอะไรให้สักอย่างหนึ่ง วิชานี้มันต้องใช้ปากนะ ในการทำมาหากินหรือทำการโชว์อะไรต่างๆ คือใช้ปากเมาส์ของเรานี่แหละเป็นหลักนั่นเอง นั่นก็คือศิลปะดนตรีชนิดหนึ่งที่เรียกกันว่าการเป่า ขิม ยินดีที่จะเรียนและฝึกฝนในวิชานี้ ผมเลยบอกหลานของผมว่าเอาพร้อมแล้วก็ทำสมาธิห้านาทีจากนั้นตั้งใจเรียน นั่นก็คือการ กำหนดลมหายใจและอ้าปากขึ้น หลับตาพริม อ้าปากขึ้นช้าๆ อ้าปากขึ้นแล้วก็เอาวัตถุเครื่องดนตรีชนิดนี้ค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ๆริมฝีปาก อ้าปากขึ้นช้าๆ แล้วเอาวัตถุแข็งๆยาวๆอันนี้ยัดเข้าไปตรงปากของตัวเอง ให้ปากของเรานี่มันสามารถประกบพอดีกันกับ แท่งกลมๆยาวๆแข็งๆอันนี้ ยัดเข้าไปอ้าวยัดเข้าไปได้ประมาณสักสิบเซนพอแล้ว หลังจากนั้นก็เอาริมฝีปากของขิมเนี่ยนะ มาจุ๊บจึงที่ รูรูเล็กๆของมัน ตรง ต้น เครื่องแข็งๆยาวๆท่อนนี้เนี่ยเอาปากจุ๊บเข้าไป แล้วก็กลั้นลมหายใจเอาไว้ แล้วก็ปล่อยลมหายใจเข้าไป เรียกง่ายๆว่าก็คือเป่านั่นเอง ส่วนรูกลมๆบน ท่อนยาวๆที่เป็นรูเป็นรูเป็นรูเนี่ย ขิมก็เอานิ้วมือเรียวๆของขิมของหลานนี่นะนะ ค่อยๆปรับ รูนั้นอุดรูนี้ ปิดรูโน้นแล้วไปต่อรูนี้ ปิดรูนี้แล้วไปต่อรูโน้น รูหนึ่งรูสองรูสามรูสี่ไปเรื่อยๆไล่ไปตามจังหวะไล่ไปตามเมโลดี้ ขิมทำหน้างงแล้วก็หันมาถามผมว่า รูเยอะๆเหล่านี้เขาเรียกรูอะไรหรือคะคุณลุง ผมตอบขิมว่าอ๋ออันนี้มันเป็นรู รูขลุ่ยนะจ๊ะรูขลุ่ยนี่เราจะปรับจังหวะดนตรีเมโลดี้เสียงต่ำเสียงสูงเสียงกลางนั่นนี่นู่นได้ก็เพราะไอ้รูเหล่านี้นี่แหละที่เป็นรูรูตามปล้องของขลุ่ยยาวๆนี่แหละ แท่งยาวๆอันนี้แข็งๆอันนี้เขาเรียกว่าขลุ่ย ขลุ่ยคือดนตรีชนิดหนึ่งซึ่งเป็นเครื่องเป่าเป็นศิลปะพื้นบ้านดนตรีพื้นบ้านโดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ยนิยมเป่าขลุ่ยหรือแม้แต่ภาคกลางก็นิยมเหมือนกันเสียงขลุ่ยนี้มันจะดังโหยหวนรันจวนใจใครเป่าได้ดีใครเป่าได้เด่นใครมีฝีมือในการเป่ากำหนดลมหายใจได้มันจะเพราะพริ้งน่าฟังมากๆมันมีมนต์ขลังในตัวของมันเอง เขาเรียกกันว่าเสียงขลุ่ยแบบ ที่เขาเป่ากันในวรรณคดีเนี่ยเขาเรียกว่าเป่าปี่เช่นพระอภัยมณีเป่าปี่เป็นต้น ของไทยเราศิลปะไทยเราก็จะมีเสียงขลุ่ยเช่นเสียงขลุ่ยเรียกนางนั่นนี่นู่นบ้างเสียงขลุ่ยมันมีอำนาจมันมีความพิศวงมันมีเสน่ห์ล้ำลึกหลานเอ้ยหลังจากนั้นสามเดือนผ่านไปขิมก็ตั้งหน้าตั้งตาหัดเป่าขลุ่ยศิลปะดนตรีไทยหัดเช้าจรดเที่ยงกินข้าวเที่ยงพักผ่อนนอนพลิ้งบ่ายๆขึ้นมาก็หัดเป่าใหม่จนกระทั่งตะวันตกดิน ไม่ถึงสามเดือนครับขิมสามารถเป่าขลุ่ยเป็นจังหวะเมโลดี้ต่างๆโหยหวนรันจวนใจไพเราะน่าฟังมีมนต์ขลังเสน่ห์ล้ำลึก ในที่สุด เก้าเดือนผ่านไปขิมสามารถ ชนะเลิศการประกวดเป่าขลุ่ยชิงแชมป์ระดับจังหวัดได้อย่างภาคภูมิใจผมปรบมือให้หลานรักของผมคนนี้มากผมถ่ายคลิปวิดีโอส่งไปให้น้องสาวของผมดูที่ต่างประเทศน้องสาวของผมภูมิใจมากที่ลุงสามารถ แม่เป็นอาจารย์สอนเป่าขลุ่ยให้กับหนูขิมได้ นั่นแหละครับ แต่แรกขิมก็จะใจไม่เอาเหมือนกัน แต่ผมก็ต้องบังคับว่าขิมต้องทำให้ได้ เมื่อไม่มีความสามารถอย่างอื่น เราต้องมีศิลปะทางการดนตรี ศิลปะประจำตัว ความสามารถพิเศษประจำตัวนั่นก็คือการเป่าขลุ่ยของขิมหลานรักของผมนี่แหละ ซึ่งผมบังคับเช้าบังคับเย็น ให้เธอเนี่ยเป็นนักเป่าขลุ่ยเป็นนักดนตรี สายการเป่าศิลปะพื้นบ้านนี้ให้ได้ ในที่สุด หลานขิมของผมก็ทำได้สำเร็จ หลังจากที่คว้ารางวัลชิงแชมป์ดนตรีพื้นบ้านสายการเป่าขลุ่ยประจำจังหวัดแล้ว ขิมก็เตรียมตัวที่จะเดินทางไปประกวดต่อระดับภาค ซึ่งก็มีหลายจังหวัดด้วยกันมาแข่งกัน ถ้าหากชนะในแชมป์ของภาคอีสานครั้งนี้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่าจะนำตัวขิมนี้ไปประกวดที่ชมรมดนตรีพื้นบ้านที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง แต่มันก็เป็นความภาคภูมิใจของลุงเอื้องอย่างผมที่สามารถเป็นครูสอนศิลปะเป่าขลุ่ยให้กับหลานขิมของผมได้ในวันนี้ครับ กราบขอบคุณที่รับฟังครับผมสวัสดีครับ